ไม่รู้ตัวอะไรขมุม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 อยู่ในช่อดอกไม้อยู่ในพุ่มไม้เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรสีส้มๆลายๆเนี่ยฮะ ตัวอะไรอ่ะ ใครอ่ะ ใคร ใครเอ่ย ใครอ่ะ <laughs> เข้าไปทำอะไร ฮะ เข้าไปทำอะไรครับ สุดหล่อ ทำอะไรครับโอ้ทำไม <laughs> หน้าไม่ล้างฮะทำไมหน้าไม่ล้างเลยอ่ะ เข้าไปทำอีหยัง ได้สักตัวยัง ได้สักตัวยังนกอ่ะ ไม่ไปเฝ้าปลาแล้วเหรอน้องปลาน้องปลากับน้องไก่เป็นไงบ้าง กินเข้าไปกินแล้วก็ไปอ้วกใส่ในบ้าน เวลาได้นกอ่ะได้นกได้หนูน่ะ ไม่ต้องเอาไปโชว์ในบ้านขี้เกียจทำความสะอาด เข้าใจไหม ทำไมคุณออสตินชอบเอาไปอวด เอาไปอวดทำไม โอ้ยขนแมวเอ้ยขนนั่นนกเต็มเฮียนเลยอ่ะ จับนกได้ก็เอาไปโชว์ก่อนเอาไปหยอกนั่นนั่นนั่นคาคอแล้ว คาคอแล้วคาคอแล้ว ไม่สนใจอาหารเม็ดเลยนะ ได้ยินไหมบอกอ่ะ เวลาบอกเวลาพูดแต่ทำไมไม่ฟัง ได้ยินไหมตอบ <laughs> ตอบ ตอบ <laughs> หน้าก็ไม่ล้าง <laughs> โอ้ยสุดหล่อเนี่ย